สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม เอ เค เอ เมามาโมสเตตัสแต่ขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับ วันนี้เรามาเจอกันนอกรอบนะครับอ่ามาเจอกันช่วงกลางอาทิตย์บ้างนะครับเพราะว่าสุดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมอัพคลิปได้น้อยเนาะเพราะว่าไป ไปดูบอลมานะครับ อ่า อาทิตย์นี้ผมก็เลยต้องมาอัพกลางอาทิตย์ด้วยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปเก็บปลายอาทิตย์อีกรอบหนึ่งสัก คลิปสองคลิปนะครับนะโอเค วันนี้นะครับเป็นคืนวันที่ห้านะครับเราน่าจะเจอกันเช้าวันที่หกนะครับผมน่าจะ ผ่านกระบวนการ edit แล้วก็อัพลงเสร็จ เช้าวันที่ วันที่หกเนาะ อ่าวันศุกร์ วันสุดสัปดาห์นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปไปทำคลิปอีกทีนึง เช้าวันอาทิตย์นะครับอืมเนาะอ่า อี พี แรกนะครับเป็นกลุ่มเพื่อนขอนะครับของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะมี HANA KCE แล้วก็ Delta วันนี้มีสอง อี พี นะครับอีก อี พี หนึ่งก็จะเป็นชูวิทฟาร์มนะครับแล้วก็ อ่า พี อาร์ โอ อี เอ็น นะครับผม <laughs> กูออกเสียงไม่ดีอ่า สะกดไปอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ ก็จะเป็นคุณโรนินทีนะครับ แล้วก็คุณอ่าเลดี้มวยไทยที่ขอเข้ามาอ่ะเรามาอยู่ที่ อี พี หกร้อยสี่สิบแปด กันนะครับผมเป็น กลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมนะเรามาเริ่มกันที่ HANA นะครับ HANA เนี่ยอ่าคลิปก่อนหน้า อ่า อาร์ เอส ไอ ของเขาเนี่ยนะครับทำ bullish divergence เนาะก็มีเด้งขึ้นมาแต่ขึ้นมาแค่สามคลื่นเท่านั้นนะครับผม แล้วเขาอ่า ทำ อ่าทำโลใหม่นะครับ ก็คือ อ่า อันนี้โลก่อนหน้านะครับ ดูตรงเมาส์ผมนะแล้วเขาก็หลุดลงมาผมบอกเฮ้ยงั้นต้องมาตัดขาดทุนอยู่ที่ สิบแปดจุดสองศูนย์ นะอันนี้ก็ ถึงจุดตัดขาดทุนไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเด้งขึ้นมารอบนี้ A B C X นะครับทำเป็น X wave นะครับ นะ รอบนี้น่าจะเป็นแค่การ rebound เขาน่าจะ sideway ออกข้างเขาอาจจะทำเป็น last X wave ก็ได้เดี๋ยวเราต้องมาตามกันอีกทีหนึ่งสำหรับ HANA เนาะ ใน Time Frame Day แต่วันนี้นะครับมาเดี๋ยวผมพามาดูมุมมองอีกมุมมองหนึ่ง อ่าเป็นมุมมองของ Time Frame Month นะครับ หนึ่งเดือน เอ่อ HANA นะครับ โอ้โหดูอะไรแทบไม่ออกเลย <laughs> คือที่ผมอยากให้มาดูเนี่ยนะครับ อยากให้เพื่อนๆมาดูตรงที่ อ่ะดูอย่างรอบก่อนหน้านะครับ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Month เนี่ยเขาลงมาทำ Oversold เนาะ แล้วมันก็มีการดีดตัวขึ้นไปนะครับ อืม ดู Time Frame Day มันมันยังไม่มี อ่า อะไรให้น่าตื่นเต้นนะครับ เรามาย้ายมาดูใน Time Time Frame Month เนี่ย แล้วก็เด้ง รอบนี้ อาร์ เอส ไอ ใน Time Frame Month ของ HANA เนี่ย ก็ใกล้แล้วนะครับผมที่จะเข้ามาอยู่ในโซน Oversold นะครับ คือเขาเคยลงมาลึกสุดแถวๆ สามสิบจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ที่ สามสิบสี่จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ใกล้แล้วแหละ ผมมองว่าอีก อีกไม่นานนะครับผมนะ อีกไม่นานถ้าสมมติว่า อ่า สงครามการค้าที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่ามัน เอ่อ มันลงตัวขึ้น ภาพมันชัดเจนขึ้นนะครับ HANA เขาปรับตัวได้ ผมมองว่าก็น่าจะมีดีดขึ้นมาบ้างแหละนะครับ อืม เนาะ อันนี้มุมมองใน time frame มันนะครับ คือถามว่าลงลึกกว่านี้ได้ไหม คือมัน มัน โอ้โห ลงมาสักขนาดนี้มัน มันต้อง มันต้องถือต่ออะ <laughs> ถ้าคน ถ้าคนยังมีของอยู่อะนะ เออ มันต้องถือต่อนะครับ เดี๋ยวมาดูแท่งนี้ อ่า ซูมเข้ามา เห็นแท่งสีแดงตรงนี้ไหมนะครับ และแท่งสีเขียวตรงนี้ไหม อ่า สองแท่งนี้เนี่ย ดูตรงเมาส์ผมนะครับ แท่งสีเขียว อันนี้คือ bullish engulfing นะครับ ถึงแม้ว่าแท่งต่อไปมันเป็นสีแดงก็ตามนะครับ bullish engulfing ก็จะมีแท่ง แท่งข้างหน้าเนี่ยนะครับผม แล้วก็จะมีแท่งข้างหลังเนี่ยมา cover ทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ อันนี้คือ bullish engulfing นะครับ อืม ผมว่า bullish engulfing ใน time frame month เนี่ย มันทรงบาลานุภาพอยู่นะครับ อ่า อยาก อยากพามาดูมุมมองใน time frame month นะครับผม อ่า เราไปต่อกันที่ KCE นะครับผม อ่า สลับ HANA ดูแค่นี้แหละนะครับผม <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกลับกลับไปใน time frame day หน่อย อ่า เดี๋ยวลอง อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมอ่าเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู ดี อี ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมอ่ะลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
สำหรับ อ่า HANA นะครับ เขาอาจจะลงมาในกรอบสะสมราคาตรงนี้ อ่ากรอบบนเนี่ยสิบเจ็ดบาทสามสิบตังค์นะครับกรอบล่างสิบห้าบาทเจ็ดสิบตังค์ก็มีโอกาสนะมีโอกาสลงมาสะสมราคาบริเวณนี้นะครับก่อนที่จะ อ่า อาร์ เอส ไอ เนี่ยจะลงมาทำ oversold แล้วก็ทำ bullish divergence อีกสักรอบหนึ่งเนาะ อืม แล้วค่อยเด้งขึ้นไปนะครับ คือเขายังคงปันผลแบบ โอเคอยู่นะครับเราก็ถือต่อไปเนาะสำหรับ HANA นะครับ เอาน่า ถือมาขนาดนี้แล้ว <laughs> ที่จริงเล่นสั้นเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้อย่างนี้นะถ้ามันถึงจุดตัดขาดทุนเราก็ตัดนะครับ อ่ะ ไปต่อกันที่ KCE KCE เนี่ยเราก็ รออยู่เหมือนกันรอให้เขาอ่าเนี่ยขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วเบรกหัวขึ้นหนึ่งไปสามเนี่ยนะครับ อันนี้ปันผลก่อนหน้า เนี่ยเห็นไหมปันผลตั้ง ศูนย์จุดหกศูนย์ เนี่ยนะครับ อันนี้เราก็รอเหมือนกันนะครับ จังหวะที่เขาอ่าเนี่ยขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วเบรกหัวขึ้นหนึ่งจะไปสามแถวแถวราคาประมาณสิบแปดบาท เก้าสิบตังค์เนี่ยจังหวะเข้าอันนี้เราก็รอเข้าออเดอร์อยู่นะครับ แต่ มันก็ยัง ไม่มานะครับเราก็ต้องรอกันต่อไปนะ แนวรับสิบสี่บาทเก้าสิบตังค์เนี่ยยังคงเป็นแนวรับ ระยะสั้นอยู่ รอดูว่าจะรับได้ไหมคือถ้าสมมุติว่าสิบสี่บาทเก้าสิบตังค์รับไม่อยู่เนี่ยโอ้เราต้อง ถ้าสมมุติเล่นสั้นอยู่เนาะเราต้องออกได้แล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าใครเป็นนักลงทุนนะอ่าระยะยาวตรงนี้ ผมมองว่ามันเนี่ย ผมว่ามันสุดๆแล้วแหละเนาะ KCE ให้ลงเยอะกว่านี้คง คงยากนั่นแหละนะครับอืม อย่างมากๆก็สิบเอ็ดบาทเก้าสิบตังค์น่าจะเอาอยู่สำหรับ KCE ได้พาไปดู Time Frame มัน KCE นี่ อ่า อันนี้หนึ่งมัน KCE เนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ น่าตื่นเต้นนะ อ่า คราวที่แล้วเนี่ยนะครับ KCE เนี่ย ดูตรงเมาส์ผมนะ คราวที่แล้วเขาทำ bullish divergence นะครับ เนี่ยสัญญาณ bullish divergence จับได้ แล้วก็เด้งขึ้นไปเบาๆเนาะ แล้วย่อลงมานะครับ oversold ต่อ อาร์ เอส ไอ oversold แล้วทีนี้เป็นเทรนด์ใหม่เลยนะครับ โอ้โห อ่า แล้วมาดูรอบนี้ อาร์ เอส ไอ เป็นไงฮะ ใน time frame มันนะ ใน time frame มันนะ อาร์ เอส ไอ ทำ bullish ครับผม เนี่ยทำ bullish แล้วนะ ใน time frame มันนะ อ่า ทำ bullish divergence แล้วนะครับ อันนี้เราคิดขีดเขียนไปเยอะหน่อยนะครับ มันมันจะมองไม่ค่อยเห็นแท่งเทียนแต่ไม่เป็นไร แล้ว step ต่อไปนะครับ เนี่ย อาร์ เอส ไอ ลงมาเขต oversold แล้วเนี่ย มันอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดศูนย์ห้า อันนี้คือเข้าเขต oversold เรียบร้อยแล้วนะฮะ รอบที่แล้วนะครับ จับสัญญาณ bullish อาร์ เอส ไอ ทำ oversold เป็นเทรนด์ใหม่นะ รอบนี้ก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยจับสัญญาณ bullish ได้แล้ว อาร์ เอส ไอ ทำ oversold แล้ว เอ้า สวยนะ สวยนะ เออ HANA เนี่ย อ่า แท่งเทียนเนี่ยเขาทำ bullish engulfing นะครับ ส่วน KCE เนี่ย จับสัญญาณ อ่า bullish divergence อ่า divergence ได้ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ย ลงมาในเขต oversold นะครับผม ใน time frame มันนะ อืม น่าสนใจไหมอ่ะ เออ อ่ะ เอา เอาพอแบบให้เพื่อนๆที่มีของอยู่สำหรับ HANA และ KCE เนี่ย ใจชื้นขึ้นมาบ้างนะครับ <laughs> นะ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆ เดี๋ยว อ่า อาจจะบางอาทิตย์เนี่ย ชาร์ตเนี่ย มันอาจจะทำให้เราแบบมีอะไรคุยกันได้เยอะ บางอาทิตย์เราก็มีอะไรคุยกันได้น้อย แต่ผมสัญญาว่าผมจะอยู่กับเพื่อนๆเนี่ย ไปจนกว่าจะกำไรนะครับ ผม เค ซี แล้วก็ HANA อยู่กันยาวๆนะ อ่า อาจจะกลับมาที่ Time Frame Day หน่อย อืม นี่แหละ ก็รอลุ้นนะฮะ รอลุ้น สิบสี่บาทเก้าสิบ ตรงนี้เนี่ย รับให้อยู่เนาะ แล้วก็เด้งขึ้นมาแถวๆ สิบแปดบาทแปดสิบ ตังค์ หน้าเทรดของ KCE เนี่ย จะ จะดูดีกว่า HANA นิดนึงนะฮะ ตอนนี้ เนาะ เออ ดูจากชาร์ตแล้วเนี่ย ดูจาก Time Frame มันแล้วเนี่ย ตอนนี้เหมือน KCE เนี่ยจะดูดีกว่านะครับ อืม ส่วนปัจจัยพื้นฐานเพื่อนๆก็ไปตามกันอีกทีหนึ่งนะ โอเค ตัวต่อไปนะครับ DELTA DELTA นี่วันพุธที่ผ่านมานะครับ ตัวนี้ตัวแสบเลยนะ <laughs> ดึงอ่า SET Index ลงอย่างหนักหน่วงมากๆ ก็คือ อาตีกลมๆ ถ้าสมมุติว่า DELTA เนี่ย อันนี้หนึ่งร้อยสองบาทเนาะเขาเปิดลงมา แล้วลงมาลึก ถึงอ่าก็เจ็ดจุดน่ะ เจ็ดจุดแปดจุดน่ะ อืม เดี๋ยวนะ อืม DELTA ตัวเดียวนี้ก็น่าจะดึง SET Index ลงไปเป็นสิบจุดแล้วนะครับ คิดดูเอา เพราะฉะนั้นนะฮะ ผมถึงได้บอกว่า DELTA เนี่ย รอให้เขายืนบนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยได้ก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม เนี่ยหลุดแล้วเนี่ย เห็นไหม แถวแถวหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาทเนี่ย แถวแถวนี้เนี่ย เก้าสิบเจ็ดบาทจุดเจ็ดห้า ผมให้แนวรับไปตรงนี้ ยืนไม่ได้แล้วก็หลุดจริงๆนะครับ เห็นไหม เชื่อผมหรือยัง อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นไปทำ oversold เงี้ย กราฟเทคนิคเนี่ย มันไม่น่าเข้าอยู่แล้วนะครับสำหรับ DELTA จนกว่าอะไร จนกว่าเนี่ย เห็นไหม เขาจะลงมาทำ oversold อีกครั้ง อาร์ เอส ไอ จับสัญญาณ bullish ได้อีกสักรอบหนึ่ง แล้วค่อยหาจังหวะเข้านะครับ DELTA เนาะ แล้วถ้าสมมุติว่าสัญญาณของเขาเนี่ย อาร์ เอส ไอ ทำ bullish divergence ในขณะที่เขายืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้เนี่ย อันนี้เนี่ย มันถึงจะน่าเล่น เยอะ เยอะ เยอะกว่า เยอะกว่าณปัจจุบันนี้นะครับ อืม ทุกวันนี้เนี่ย ตลาด SET Index เนี่ยมันเป็น มันเป็นขาลงนะครับผม นะ อาร์ เอส ไอ bullish divergence อย่างเดียวไม่ได้ ต้อง bullish divergence และยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ด้วย แล้วทรงมันต้องดีด้วยนะครับ นะ มันถึงจะน่าเข้าไปเสี่ยงนะครับ อ่า ส่วน DELTA เนี่ยก็ต้อง wait and see ต่อ ตอนนี้เขามายืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ อ่า ห้าสิบ นะครับ เนี่ย มายืนได้พอดี หลุดลงมาแต่ก็ดึงขึ้นแล้วก็มายืนอยู่บนเส้น เอ ห้าสิบ ก็คือเส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับ อ่า ถ้าสมมุติว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย เขาขึ้นไปได้นะครับ เขายกตัวขึ้นไปได้ ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากัน อ่า สำหรับ DELTA ถ้าสมมติว่าอยากเล่นสั้นเนาะ แต่ต้องยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องปล่อยให้เขาซับแรงขายเนาะ เดี๋ยวลองมาตี retracement นะครับ นะ อ่า DELTA นะครับ ลงมาแถวแถว สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเส้น Fibo retracement เป๊ะเลย อ่ะ ถ้าสมมุติว่า เขาเนี่ยขึ้นไปยืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย ได้ต่อนะครับ นะ รอให้เขาเบรกตรงนี้ นะครับ อ่าเบรกแถวแถว หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ แถวหนึ่งร้อยสิบหก นะ อ่า ขึ้นมา ตรงนี้เราจะมองเป็นหนึ่งนะครับ ย่อสอง เอา ย่อสอง นะครับ แล้วจะไปสาม อ่า นะ เนี่ย เนี่ย อ่า นะจังหวะเข้าก็แถวร้อยสิบหกนะครับ เนี่ย เรามารอจังหวะนี้ นะครับ ขึ้นหนึ่งย่อสองแล้วไปสาม ที่แน่ๆแหละหนึ่งร้อยสิบหกเนี่ยเขายืนอยู่บนเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อยแน่ๆนะครับ แล้ว ราคาที่เขาทิ้งลงมาวันพุธเมื่อสักครู่เนี่ยมาจบอยู่แถวๆ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของเส้น Fibo Retracement นะครับ ทุกอย่างมันดูมีเหตุมีผลดู ดู มีนัยยะนะครับมี เหตุผลที่จะเข้าไปเล่นสั้นได้นะครับ อืมสำหรับ DELTA นะ รอท่านี้ก่อนถ้าเขายังไม่ขึ้นมาก็ wait and see นะครับ นะเหมือนกันเลยกับ HANA ก็ wait and see ไป <laughs> อ่า ไหนๆก็ดู time frame month แล้วเดี๋ยวเรามาดู time frame month ของ DELTA สิ มีอะไรน่าสนใจไหมอุ้ยเขาเพิ่ง bearish นะเพื่อนๆนะ อย่าลืมตรงนี้นะ DELTA เนี่ยนะครับผม ถ้าสมมติว่าเขาควบคุมไม่ให้มีน้ำหนักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าต่อดัชนีเนี่ย นะครับ DELTA เนี่ย เขาอาจจะไม่เอา DELTA ปั่นแล้วนะเอ่อนะครับเขาอาจจะหันไป ใช้ เอ โอ ที นะครับปตท.นะ กราฟอะไรพวกนี้ ถึงตอนนั้นเนี่ย DELTA อาจจะแย่ก็เป็นได้นะครับ อ่าเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังไว้ด้วยนะครับอย่าถือนานตัวนี้ ต้องมีจุดตัดขาดทุนนะครับถ้ามันผิดทางก็ออกออกไป เนี่ยอย่างตอนเนี้ย ตอนที่เขาไซด์เวย์ออกข้างแล้วเรามามาถือทนเนี่ยพอเขาทิ้งลงมาแล้วไม่กล้าคัดอีกเนี่ยเห็นไหมเจ็บหนักเลยนะ อืม โอเคก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับผมนะ
อ่ะสามตัวจบนะครับ มาอัปเดตมาพูดคุยเนาะ อ่ามาอยู่เป็นเพื่อนเพื่อนๆทุกคนนะครับ กับหุ้นสามตัวนี้ โอเค สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับ ผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้นสามตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ ผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วย สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวีดัสสวัสดีครับ